อืม ช่างภาพไปอยู่ข้างหลังนั่น
เอานอนแล้วเหรอ
นอนแล้ว
ไม่ได้เตรียมพร้อม ไม่ได้เตรียมพร้อมกล้องเครื่องไม่ได้ชาร์จ
นี้ พ่อปู่พรหมไกรสรก็ทำการครอบเศียรให้ แก่กำแหงหนุมาน นะครับ ดังนั้นการแสดงนะครับ ครั้งนี้เป็นการครอบครูครอบเศียร นะครับเป็นของจริง
อยู่ข้างล่างหมดครับ แล้วไก่เรียกไอ้หยกไอ้หยกไก่มืดอ่ะ มืด
ครับอดใจรอสักครู่นะครับตอนนี้คณะอาสาของเราก็จัดการที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม กองธงฟ้า
มาถ่ายรอก็ได้มั้ย อ่า
ถ่ายอย่างนั้นก็มัวดิ เดี๋ยวจับไม่อยู่ เต็มเลยข้างหน้า
เอาจุดอยู่นี่
เรียกหยกมาเลย พี่มืด เรียกอยู่นี่ อยู่ข้าง จุกเรียกหยกมาด้วย หยกอะ ไอ้ไอ้เต้อะเต้ไอ้เต้ ไอ้ ไอ้เต้หรือไอ้อะไรวะ
อ่ะ เตรียมยัง
ไอ้ ไอ้เต้ป่ะ ไอ้ที่ขึ้นหนุมานเมื่อกี้ ปู่เรียกลิงลิงออกมา ปู่เรียกลิงขึ้นมา
ครับสำหรับศิษย์ที่อยู่ข้างล่างนะครับโปรดอดใจรอสักครู่นะฮะ
เรียกลิงปู่อะ ลิงปู่อะมามีใครมีมั้ง
เดี๋ยวเราจะจัดคิวให้ขึ้นมาขอพรกับองค์
งานงอก
ปู่ที่มาในวันนี้นะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติ จาก ท่าน ท่านปู่ทั้งสี่พระองค์นะครับก็มีพระปู่แฝงนะครับพระปู่พรหมไกรสรแล้วก็ปู่ศรีนารายณ์อีกสองพระองค์นะครับวันนี้ก็ได้เสด็จลงมาให้บรรดาศิษยานุศิษย์ได้ กราบชื่นชมบารมีนะครับ
ไอ้หยกมันอยู่ข้างนี้ไม่ใช่
ขณะนี้ปู่พรหมไกรสรก็ได้ทำพิธีมอบครอบเศียรให้ กับ มหายักษ์นะฮะ ครับตอนนี้ คณะโขนนะครับก็กำลังวอร์มเสียง นะครับ วันนี้ก็ได้มีฝ่ายสถานอีก รูปหนึ่งนะครับกำลังอัญเชิญองค์เทพนะครับ เป็นพระพิราพนะครับพระพิราพ วันนี้เดินทางกันครบเลยนะครับ
แฟนฉับเยอะๆเสียร่อน นี่นี่เบิ้งนี่นี่ของแท้นี่ นี่เบิ้งนี่ นี่ของแท้นะ เห็นไหม
นักแสดงหมดหรือยังครับนักแสดงโขน มีท่านใดที่จะพอกเสียงอีกไหม ผู้แสดงโขนทั้งหลายนะครับนี่แหละครับเป็นการไหว้ครูที่แท้จริงเป็นการ
โอ้ยมองไม่เห็นเลยว่ะ
ครับตอนนี้ ถ้าหันหน้าเข้าทางอาสมนะครับทางด้านซ้ายมือที่เห็นสีเขียวๆนะครับ จะเป็น เขาเรียกว่าฝ่ายอธรรมนะครับเป็นฝ่ายทศกัณฐ์นะครับซึ่งเราเคยเรียนมาว่า รามเกียรติ์นั้นจะมีอยู่สองฝ่ายนะครับคือฝ่ายธรรมะและฝ่ายอธรรม ฝ่ายธรรมะนั้นนะครับก็เป็นภาคหนึ่งขององค์อินทร์อวตารนะครับคือองค์พระนารายณ์ มาอวตารเป็นพระรามและองค์น้องชื่อว่าพระลักษณ์นะครับมีทหารเอกชื่อว่าหนุมานเป็น ลูกของพระพายนะครับซึ่ง ไม่มีวันตายนะครับถ้าโดนฆ่าแล้วเมื่อมีลมมาปะทะร่างกายก็จะฟื้นนะครับสำหรับหนุมานนั้นเป็นผู้ที่มีฤทธิ์เดชนะครับส่วนทางฝ่ายอาธรรมนั้นก็จะเป็นนะครับ ฝ่ายของทศกัณฐ์นะฮะซึ่ง ที่เราเห็นสีเขียวๆนะครับนั่นเป็นฝ่ายทศกัณฐ์นี่นะครับ แสดงตอนชื่อว่า ยกรบนะครับการยกรบนั้นก็คือ การสู้กันนะครับแล้วก็จะมีการมโนนั่งแท่นหรือว่าอะไรที่ผมก็
มองไม่เห็นเลยว่ะ ไม่เห็นเลยอะ
อธิบายไม่ถูกนะครับแต่ละท่าของโขนนะฮะต้องให้แม่ครูอ้วนมาอธิบายซะละมั้งเนี่ย แต่แม่ครูอ้วนอยู่ไหมเอ่ย แม่ครูอ้วนช่วยมาบรรยายให้ฟังทีได้ไหมว่าการแสดงตอนนี้คือท่าอะไรนะครับตอนนี้ที่ผมเห็นก็คือกำแหงหนุมานกำลัง
เฮ้ยไปไว้
ตีรันฟันแทง กรูเข้าไปนะครับพระลักษณ์และก็พระรามนะฮะอยู่กำลังสู้รบอยู่กับทศกัณฐ์นะครับทศกัณฐ์ซึ่งร่างกายใหญ่โตนะฮะ นะครับเห็นไหมฮะ กำแหงหนุมานนั้นถึงแม้จะมีร่างกายเล็กกว่าทศกัณฐ์ แต่ด้วยพระกำลังและอิทธิฤทธิ์ซึ่งได้พรมาจากองค์เทวดานะครับมีฤทธิ์แปลงกายได้สารพัด ทำร่างกายให้เล็กและใหญ่ได้นะครับ เป็นของไทยก็เรียกว่ากำแหงหนุมานแต่ถ้าเป็น ละครของทางจีนนะฮะเป็นหนังทางจีนก็เรียกว่าเฮงเจียนะเฮงเจียนะฮะก็ประมาณเดียวกันนะครับตอนนี้กำลังด่าทอกันอยู่นะครับ เกิดการท้าทายเห็นไหมครับว่าทศกัณฐ์นั้นชี้หน้าองค์ พระรามนะครับว่าแน่จริงก็ออกมาสิออกมาสู้รบกันนะครับเป็นการท้าทายนะตอนนี้ นะครับ ส่วนองค์พระรามนั้นมีศร นะครับเป็นศรกายสิทธิ์ นะฮะเป็นอาวุธตอนนี้กำลังสู้รบกันอยู่นะครับระหว่างพระรามกับพญายักษ์ทศกัณฐ์นะครับ ครับเป็นท่าไล่ลำที่น่าดูนะครับไม่น่าเชื่อนะครับเด็กพวกนี้นะครับได้รับการฝึกฝนจากแม่ครูอ้วนแล้วก็เป็นศิษย์ของปู่พรหมไกรสร นะฮะ ครับตอนนี้เป็นการสู้รบระหว่างตัวเอกของเรื่องคือทศกัณฐ์ นะครับ แล้วก็พระรามนะฮะ เป็นคู่แรกนะครับ มีการชี้หน้าด้วยนั่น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 ช้าเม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 อุเม มาเลยมาเลยอย่าใครแน่ก็ออกมาเราทศกัณฐ์ขอท้าสู้ ครับตอนนี้ องค์น้องนะครับคือพระลักษณ์นะฮะก็ได้ออกมาทำการสู้รบกับทศกัณฐ์นะครับ นะครับสีเหลืองนั้นคือพระลักษณ์นะฮะ พระลักษณ์ตัวเอกเป็นพระรองในเรื่องนะครับ รามายณะหรือรามเกียรติ์ ผมก็เรียนมาเมื่อป สี่ ป ห้าแต่ลืมไปหมดแล้ว <laughs> ไหนไหนไหนอย่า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 นะเมไม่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 อย่าลุมดีกว่าตัวต่อตัวนะแน่จริงมาตัวต่อตัวดีกว่านะอย่าลุมอย่าลุมไม่เอาไม่เอาเราไม่ชอบนะอย่าอย่าอย่าอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเดี๋ยวพี่จัดการเองน้องน้องอยู่เฉยๆน้องไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งนะนะน้องไปรบกันเองไอ้ตัวเล็กๆไปรบกันมาเดี๋ยวพี่เล่นกันตัวใหญ่ๆเองนะเนาะ นะ ครับโขนจริงๆต้องมีคนพากนะผมก็พากไม่เป็นเหมือนกันนะยังไม่ได้เรียนนี่นะครับท่าทางสวยงามนะครับเป็นการแสดง อ่ะชอบใจตบมือหน่อยครับโอ้โห เป็นยังไงครับเป็นยังไงเป็นยังไงนะครับกำแหงหนุมานนะฮะตีลังกาหัวลงดินได้ นะครับ อุเบนท่านราม ถ้าแน่จริงท่านก็ออกมารบกับเราเลยเออไม่ต้องเราจะใช้ กำแหงหนุมานออกไปสู้แทน มาแล้วเห็นไหม ดูนะครับหนุมานจะมีท่าอะไรอีกนะฮะ นี่เขาเรียกท่าอะไรแม่ครูอ้วนแม่มานั่งใกล้ๆผมหน่อยก็ไม่ได้ ผมจะได้พากให้ถูก <laughs> นะครับเป็นตอนยกรบนะครับชื่อว่าตอนยกรบ ทีหลังมีโขนผมต้องไปศึกษาก่อนเนาะต้องไปอ่านมาซะก่อนว่าอะไรมันเป็นอะไร <laughs> เอาเอาตอนนี้ พระลักษณ์โดนยกแล้วโดนยักษ์ยกแล้วครับ <laughs> ยักษ์ตัวใหญ่นะครับต้องใช้คนแสดงตัวใหญ่และมีพละกำลังมากเพราะต้องยกทุกคนเลยเดี๋ยวผมว่ายกหมดแน่นะครับ นี่ครับความสามารถนะฮะ เอ๊ะท่านี้เขาเรียกว่าอะไรนะเทพนมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เคยเห็นอยู่ อย่านะอย่านะอย่านะหนีแน่นี่แน่โซนนักตีก้นนาทีแล้วสองทีแล้วเอา พระรามตีก้นทศกัณฐ์สองทีโกรธแล้วทศกัณฐ์โกรธดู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 ท่าโกรธที่นั่นมาแม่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 มาตีก้นเราได้ดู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 นะ
เย่
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เย่ เย่
แหมน่าจะมีพล็อตเรื่องให้ผมหน่อยนะผมได้พากได้ ครับจบแล้วครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ ครับคณะของลูกศิษย์วัดไตรสามัคคีนะครับ